นี่ อวบๆเลยค่ะ แต่ละปีก็จะได้กินผักป่าผักบ้านนะคะ กระเทียมป่านี่ออกให้กินก่อนเขาก่อนใครเลยค่ะ นี่ มันชื่อกระเทียมป่าเพราะมันเป็นกลิ่นกระเทียมคักๆเลยนะคะ นี่ต้องไปล้างอีก ตอนเก็บไม่เท่าไหร่นะคะตอนล้างนี่สิ เนี่ยมันจะชอบขึ้นเป็นกอๆนะคะ เป็นกอๆเหมือนเขาบอกว่ามันเหมือนข่าค่ะมันขึ้นเป็นกอๆเหมือนข่า เนี่ย อ่อนๆเลย เอาไปทำได้หลากหลายเมนูนะจ๊ะ ต้นกำลังอ่อนๆอวบๆเลยเต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มป่าไปหมดเลยจ้า นู่นเลย นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะดูนะคะมีแต่กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย คือมันแพร่กระจายง่ายนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะส่วนฝั่งนู่นนะเป็นแม่น้ำนะจ๊ะตรงนี้เป็นแม่น้ำมันชอบขึ้นริมน้ำค่ะใกล้น้ำอย่างนั้นยิ่งงามค่ะดูละ ใหญ่ๆยาวๆเลยค่ะ ใกล้น้ำนะคะ ตรงนู้นเป็นแม่น้ำไหลไปเป็นคลองไหลยาวไปเลยค่ะ นะคะคนเขาก็มาเดินเล่นกันเพียบเลยนะคะ เป็นป่าแต่ไม่น่ากลัวนะคะเพราะว่าข้างหลังนู่นคนเขาก็มาเดินเล่นมาปั่นจักรยานเล่นค่ะ นะคะมันก็เป็นป่าโปร่งมันไม่ได้เป็นป่าทึบเหมือนเมืองไทยนะคะแล้วก็มีแม่น้ำไหลยาวไปนู่นเลย ก็ คนมาเดินเล่นเพียบเขาก็พาหมามาเดินนะคะ ฝรั่งนะชอบมาเดินเล่นค่ะ เราคนไทยก็มาเก็บกระเทียมป่าจ้า ใกล้ๆน้ำเนอะข้างหลังนู่นคือแบบยิ่งใกล้น้ำนะคะยิ่งงาม Say hi <laughs> คนไทย <laughs> ดูนะคะริมน้ำนี่ขึ้นเต็มเลยจ้านี่ ตรงนี้เป็นสะพานนะคะเป็นทางเดิน ไปเดินเล่นในป่าจ้าเขาก็จะเดินเข้าไปในป่านั่นเลยนะคะ ว้าวเต็มตะกร้าแล้วไป เสร็จแล้วนะจ๊ะ ว้าว ปีนี้ผัดกินหลายรอบแล้วนะคะ ผัดเปล่าๆก็ผัดไปแล้วกินกับข้าวต้มก็กินไปแล้ว ผัดใส่ตับก็ผัดไปแล้วนะจ๊ะวันนี้ผัดใส่ หมูกรอบนะคะหมูกรอบ ขอชิมก่อนเด้อจ้า
Han ser positivt på udsigten.
ต้องรีบกินตอนมันอ่อนๆเนี่ยคืออร่อยนะคะ
Og en af mulighederne for at
อืม
det er flere værnepligtige og længere værnepligt.
Regeringens plan kommer efter godt 82 nedskæringer.
อร่อย
Derfor er SF tiltrængt.
Det her, det er i den periode, det forlig, der blev indgået i 2012, som var ideen om, at man ødelægge forlig, som faktisk ødelagde forsvaret og ødelagde
โอ้ บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าคนอยู่เมืองไทยเนาะอาจจะไม่เคยกินนะคะว่า กระเทียมป่าเป็นรสชาติยังไงคือ รสชาติคล้ายๆกุ้ยช่ายขาวนะคะถ้าใครเคยไปกินข้าวต้มแล้วก็สั่งผัดกุ้ยช่ายขาว เหมือนผัดกุ้ยช่ายขาวเลย คือตอนที่มันสดนะคะกลิ่นมันจะเหมือนกระเทียมแต่ถ้าเอามาผัดเอามาปรุงสุกแล้วอ่ะมันจะไม่เหมือนมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นแต่ว่ากินเสร็จแล้วก็กลิ่นแรงเหมือนกันนะจ๊ะ คือแบบ ถ้าเรากินเสร็จแล้วคนที่เขามานั่งข้างเราอ่ะจะได้กลิ่นเพราะฉะนั้น เมนูนี้แนะนำว่ากินอยู่บ้านดีกว่า <laughs> อย่าไปกินแล้วออกไปข้างนอกนะคะฝรั่งได้กินนะคะฝรั่งได้กิน แล้วก็ ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะคะมันอร่อยมันหวาน มันหวานมันหวานเหมือนกุ้ยช่ายนะคะอย่างที่บอก เวลาผัดกุ๊กก็จะใส่พริกดาเพราะว่ามันจะเพิ่มรสเผ็ดนะคะมันก็ทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเอามาผัดลวกกินกับน้ำพริกก็ได้พอมันเป็นหวานๆ กินกับขนมจีนโอ้ยเข้ากันกินขนมจีนน้ำยาป่า โอ้ยเข้ากัน แทบจะเรียกว่าผักลืมผัวไปเลยค่ะ แล้วก็ทำอะไรอีก ใส่แกงอ่อมก็ได้ ไปทำขนมอันนี้นะคะ ทำขนมกุ้ยช่าย กูเคยทำไปแล้ว ทำขนมกุ้ยช่าย ใช้แทนกุ้ยช่ายนะคะ
Sønderjylland, at du nu skal være landsformand for dit parti?
เป็นคำถามยอดฮิตนะคะ ฝรั่งกินไหม คือฝรั่งเนี่ย หลายคนเขารู้ว่ามันกินได้ ramsløj เนี่ยคือกินได้ แต่เขาไม่กิน ไม่ค่อยมีใครกิน คือมัน เพราะว่าเมนูของฝรั่งเนี่ย มันไม่เหมือนของไทยที่ว่าสามารถเอามาพัดใส่นู่นใส่นี่ เมนูของฝรั่งเขาจะเป็นของเขาไปเลย เป็นมันฝรั่งก็เป็นหมู เป็นอะไรไปเลย ส่วนใหญ่ถ้าเขาเอากระเทียมป่ามาเป็นปรุงเป็นอาหาร เขาก็จะมาใส่ในซอสนะคะ มาใส่ในซอสครีม แต่ว่าฝรั่งทั่วไปไม่กินนะคะ น้อยคนมากที่จะกิน ลุงเบนก็ไม่กิน สามีเพื่อนทุกคนก็ไม่มีใครกินค่ะ แต่ที่บ้านน้องสาวลุงเบนนะคะ มีปลูกก็เอาไปปลูกไว้อยู่บ้าน เพราะว่าน้องสาวลุงเบนเขาเรียนทางด้านทำอาหาร เขาทำเป็นเอาไปทำอาหารอะไรเงี้ยค่ะ คือฝรั่งเขาไม่ได้เอามาทำเป็นเมนูแบบเมนูหลักอย่างของเรา เขาเอาไปปรุงไปใส่เป็นเครื่องปรุงในอาหาร ของเรานี่มาทำเป็นเมนูหลักเลย ต้มผัดแกงทอด หอมอร่อยในพริบตา แต่คนไทยรู้จักกิน โอ้ หากินผักบ้านเขานะ หลากหลายมาก <laughs> ทางนั้นคนบ้านเขาไม่กิน คนไทยไปหาเก็บมากิน หลายอย่างเลย หลายชนิดเลย
Vise sig alene tavle.
<laughs> ขอตัวกินก่อนนะจ๊ะ หวานๆ อร่อยๆเลยจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย
Og der bliver sat omsætningsrekord.